สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Dream Lifestyle วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการถักเชือกสนตะพายวัวสนตะพายควายใครที่กำลังหาวิธีการถักหรือว่าใครที่ถักแล้วทำไม่เป็นมาดูคลิปนี้ทำเป็นแน่นอนบอกแล้วกะไป มาดูวิธีการถักครับเพื่อนๆการถักง่ายๆครับ นำเชือกที่เราจะถักมา นำส่วนปลาย แยกส่วนปลายครับ แยกออกแบบนี้ อยากรู้ว่าเราจะเอาส่วนปลายเนี่ย แยกออกมา แยกแบบนี้เนี่ยเอาน้อยเอามากเท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับจำนวนถักที่คุณจะถักว่าคุณจะถักเยอะหรือไม่ บางคนเอาสามสอดก็พอส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้3สอดอยู่ในระดับที่พอดีครับ ความแข็งแรงของการดึง การเกาะติดยึดแน่น เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่พอดี ถ้าหากใครอยากเพิ่มความแข็งแรงก็ใช้ประมาณ 4-5 สอดเราก็ต้อง ม้วนไอ้ตัวนี้คัดแยกออกมานะครับแยกออกมาเยอะๆถ้าหากใครอยากได้ความแข็งแรงเยอะๆอยากสอดเยอะๆแต่ผมจะเอาประมาณ3สอดก็พอครับส่วนมากตามมาตรฐานเขาเลยเขาจะเอา3สอดจริงๆแล้วมันไม่มี ความตายตัวหรอกนะครับ ต่อไปครับให้เราทำการ ลนหัวมัน เพื่อที่จะให้หัวมันติดครับ ทำไมถึงลนแบบนี้ มันมีผลต่อการสอดใส่ครับเวลาเราสอดหัวมันจะได้ไม่แตก มันจะได้สอดได้ง่ายๆไฟแช็กผมแรงนิดนึงนะครับของแท้ จุดเนี่ยปืดปาดปืดปาด มันต้องแรงแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่ารีบหลีเพิ่นว่าได้ อ่ะ เมื่อเราทำหัวมันเสร็จครับ ผมจะทำประมาณ3สอดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากใครกลัวไอ้ตัวนี้มันแตกครับ เราก็หาเทปพันสายไฟมาพันก็ได้หรือว่าหายางหนังยางมารัดไว้ก็ได้เวลาเรา ถักเนี่ยมันจะได้ไม่แตก ถ้าหากใครที่ ไม่มีทั้งสองอย่างไม่เป็นไรครับ เอาแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อมาครับให้เรานำมา แบบนี้ประกบแบบนี้ แล้วดูห่วง เอาห่วงตามที่ต้องการเลยอยากได้ห่วงน้อย ห่วงมากเท่าไหร่ขนาดรูผมจะเอาประมาณ2นิ้วสอดก็พอ2นิ้วสอดก็คือประมาณนี้2นิ้วสอด แล้วให้เรา เอามือเนี่ยจับไว้ครับจับไว้2นิ้วสอด หัวมันจะอยู่ประมาณนี้เนี่ยสอดเข้าไปปุ๊บ ต่อไปให้ทำการคัดแยกเชือกครับคัดแยกเชือก เชือกเนี่ย ให้ทำแบบนี้นะคัดแยกออกเป็นคู่ นะประมาณนี้1คู่นะแบบนี้จะเป็น1คู่หลังจากนั้นให้นำมาประกบครับ ไอ้เส้นนี้ไม่เกี่ยวนะปล่อยมันไปเลยครับเส้นสีเหลืองเล็กๆเนี่ยไม่เกี่ยวปล่อยมันไป นำมาวางแบบนี้ปุ๊บ แล้วขั้นตอนต่อไปจะถึงขั้นตอนสอดแล้วครับการสอดเนี่ย การสอด ให้เราดูเส้นที่มันใกล้ที่สุดเราจะสอดในแนวนี้ครับสอดในระดับนี้ในระนาบนี้ปุ๊บ สอดไปทางนี้ เราต้องเอาเส้นที่มันใกล้ฝั่งนี้มากที่สุดก็คือเส้นนี้ เส้นนี้ ต่อไปให้เราทำการ คลายเชือกออกเราจะสอดใส่เส้นนี้นะเส้นนี้ ดูมือผมนะครับเส้นนี้เนี่ยเส้นนี้ ชืบบิดออก แล้วนำเส้นที่มันใกล้ที่สุดก็คือเส้นนี้มาใส่ครับสอดใส่เข้าไป แล้วดึง อึ๊บ นี่ เวลาสอดนี่เราต้องจัดระดับ จัดเชือกด้วยนะอย่าให้มันกระเจิดกระจายไปเยอะนะครับ เมื่อเราสอดเข้าไปแล้วปุ๊บ สอดเข้าไปคู่นี้แล้ว คู่ต่อไปครับ เส้นนี้ คือเส้นนี้ ที่เราจะสอดให้สอดเข้าเส้นนี้ครับ เส้นถัดมาเนี่ย อันนี้เส้นแรกสอดเข้าไปแล้วเส้นถัดมาก็ต้องเป็นตัวนี้ ก็ให้บิดเชือกครับ มันออกมาแล้วเสียบมันเข้าไป เชือบ เนี่ย มันจะออกมาประมาณนี้ครับเพื่อนๆมันจะสวยงามแบบนี้ ต่อมา ให้เราพลิกมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งที่ มันใกล้เชือกที่สุดนะครับ ก็คือเส้นนี้ที่มันใกล้ที่สุด ก็ให้เรา ถักนะครับเข้าไปเส้นนี้ คือมันจะต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆอ่ะ ทีแรกท่านถักตัวนี้ต่อมาท่านก็มาสอดตัวนี้ต่อมาก็มาสอดตัวนี้ นะครับ สอดทับอันนี้ ต่อไปเรื่อยๆปุ๊บ เส้นต่อมา ก็เป็นเส้นนี้เส้นสุดท้ายละ มันก็จะมา ตกเส้นนี้พอดีนี่ฮะอันนี้เป็นเส้นสุดท้ายที่ยังไม่มีการสอด ออกมา เชือบ ต่อไปก็ให้ขยับเชือกนิดนึงนะครับ ขยับเชือกนิดนึง ขยับเพื่อที่จะตกแต่งเชือกนะครับ ให้มันสวย เวลาทำเสร็จมันจะได้ออกมาสวยๆครับ อ่ะต่อไปเส้นนี้ไม่เกี่ยวฮะ จุดทิ้งไปเลยครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็แบ่งออกเป็น2คู่เหมือนเดิม2คู่แบบนี้ ต่อไปเราจะเริ่มจากเส้นไหนก็ได้ครับทีนี้เอาเส้นนี้ก็ได้เอาเส้นนี้ก็ได้เส้นนี้ก็ได้เส้นนี้ก็ได้ ผมจะเริ่มที่เส้นนี้ครับ อันนี้นะต่อไปเนี่ยก็ให้ทับนะครับ ทับ1เส้นแบบนี้ ชึบ เส้นต่อมา ก็ให้ทับ1เส้นครับทับ1เส้นยังไง เนี่ย1เส้นตรงนี้ข้ามมา1เส้นครับ โดยปกติก่อนหน้านี้เราจะสอดเส้นแรกก่อน แต่เมื่อถึงสอดครั้งที่2เนี่ยเราต้อง ข้ามเส้นนี้ไป1เส้นแล้วมาสอดใส่เส้นที่2สอดใส่เส้นที่2 ชึบ สอดไปก็แต่งเชือกไปด้วยนะครับ ต่อมา ก็มาสอดใส่เส้นนี้ ทำไปก็แต่งเชือกไปด้วยดึงให้มันตึงด้วยนะครับมันจะได้สวย อึ๊บ ต่อมาเส้นนี้ เมื่อกี้ถึงเส้นไหนแล้ว เนี่ยเส้นนี้ เราก็จะมาสอดใส่เส้นนี้ เนี่ยฮะ อันนี้ผมสอดมา2สอดแล้ว ครั้งที่3ครับตัวสุดท้าย ก็ให้เราเริ่มจากเส้นนี้ คือจะเอาเส้นไหนก็ได้นะครับเริ่มจากเส้นไหนก็ได้ แต่ผมจะเริ่มที่เส้นนี้ แล้วสอดเข้ามาตรงนี้ ทับ1เส้นเหมือนเดิมครับ คุณจะหมุนไปแบบนี้ก็ได้หรือจะทำไล่ไปหลันไล่ไปแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณถนัดเลย ผมมาแบบนี้ปุ๊บ เส้นต่อมา แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ เนี่ย ตัวนี้ก็สอดทับ เส้นนี้ นี่ฮะ คือมันจะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้สอดใส่เส้นนี้ ต่อไปเราก็มาสอดใส่เส้นนี้เส้นนี้ เราไม่ต้องกลัวสับสน3สอดพอดีแล้วครับเพื่อนๆแล้วก็ดึงเชือกให้มันแน่น ดึงเชือกดึงเชือก ดึงทั้ง4เส้นแล้วก็บิดไปบิดมาครับ เนี่ยประมาณนี้ได้แล้วฮะ2สอดนะครับ2สอด เชือกก็จะออกมาสวยงามพระราม8แบบนี้ ต่อไปขั้นตอนการ สุดท้ายแล้วถึงขั้นตอน การลนไอตัวเชือกออก เราต้องลนปิดไว้แบบนี้เพื่อ ให้เชือกเนี่ย มันแน่นครับ คือให้ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ใช้งานแล้วเราก็ลนออกเลย ส่วนมากเขาจะทำประมาณ3สอด คือพอดีแล้ว3สอดเนี่ยก็เหลือเฟือแล้วดึงวัวดึงควายเนี่ย มันไม่ได้ ดิ้นเหมือนช้างนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดแค่นี้ก็เหลือเฟือครับเหลือเฟือ ลนออกทั้ง4เส้นเลยครับ ใครที่ทำไม่เป็น ใครที่ทำไม่เป็นดูอีกรอบนึงนะครับ ดูหลายๆรอบ เนี่ย เรียบร้อยครับวิธีการถักเชือก เป็นไงครับเพื่อนๆ สวยไหม โอ้ย งามกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วล่ะ ดูดิครับ ดึงเนี่ย ดึงเข้าไปเหอะ ไม่มีขาดนะครับ ดึงเข้าไปเหอะ ไม่มีขาด แข็งแรง ทนทาน แน่นหนาตาช้าง สำหรับ EP นี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับผม